ที่ห้องประชุมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรี นายวิทูรัตน์ ศรีนาม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัด ปลัดจังหวัด นายแพทย์สาธารณสุข ประชาสัมพันธ์จังหวัด จัดการแถลงข่าวกรณีพบผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 แล้วจำนวน1ราย ว่าผู้ป่วยรายดังกล่าวเป็นหญิงสาวอายุ 27 ปี ติดเชื้อมาจากสถานบันเทิงย่านสุขุมวิท 24 จากการไปร่วมงานวันเกิดของเพื่อน ซึ่งเป็นกลุ่มเดียวกันกับที่เป็นข่าวที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ และผู้ป่วยได้เดินทางกลับบ้านที่จังหวัดจันทบุรี โดยรถยนต์ส่วนตัวเมื่อวันที่ 18 มีนาคมที่ผ่านมา และกักตัวเองอยู่คนเดียว คนละบ้านกับมารดา ต่อมาเมื่อวันที่ 19 มีนาคม เริ่มมีอาการคล้ายกับจะเป็นไข้ ไอ และเจ็บคอ ทราบผลจากเพื่อนที่ไปเที่ยวผับด้วยกันว่าติดเชื้อจึงไปปรึกษาเจ้าหน้าที่ผ่านสายด่วนของโรงพยาบาลพระปกเกล้า จากนั้นจึงเดินทางไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลพระปกเกล้า โดยขับรถยนต์ส่วนตัว หลังจากเข้ารับการสอบสวนโรคพบว่ามีอาการเข้าข่าย จึงได้ส่งตัวรับการรักษาที่ห้องแยกโรคความดันลบ เพื่อเก็บตัวอย่าง ต่อมาวันที่ 21 มีนาคม เวลา 5:40 ผลตรวจทางห้องปฏิบัติการพบเชื้อโควิด-19 จึงนับว่าเป็นผู้ป่วยรายแรกของจังหวัดจันทบุรี
ห้อง แยกโรคจริงๆถ้าจะทำ